สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีตุลนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กันยายนถึง 22 ตุลาคมนะคะ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ <coughs> กดกระดิ่งจะได้ ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ต้องขออภัยถ้าเสียงจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ <coughs> เรามาดูกันดีกว่าว่า คน ลัคนาราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะมี สิ่งดีๆอะไรบ้างเนาะในเดือนนี้ 10 ถ้วย <coughs> The Judgment นะคะ 5 ถ้วย <coughs> The Fool Page of Wands นะคะ แม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่มี ปมในใจ มีความทุกข์ในใจนะ มีเหตุการณ์ที่มัน คนเรามันมีทุกคนเลยค่ะ เหตุการณ์ที่มันค้างค้างใจ เหตุการณ์ที่มันเศร้าสร้อย เหตุการณ์ที่มันรู้สึกผิดอ่ะ เหตุการณ์ที่มันพลาดพลั้งไปแล้ว แล้วมันไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไข หรือไม่สามารถที่จะไปเรียกคืนสิ่งที่มันผ่านไปแล้วกลับมาได้ แต่ถ้าเรามัวแต่ <coughs> จมปลักกับอดีต ที่มันผ่านไปแล้วอ่ะ เราก็จะเดินหน้าต่อไม่ได้ แต่ในชีวิตของคนทุกคนอ่ะ มันล้มแล้วมันต้องลุกเนาะ คุณดูเด็กทารกอะค่ะ ล้มมันก็ลุก ล้มแล้วก็ลุก เอาเป็นว่า ในเดือนนี้แม่หมอมองว่าคุณน่าจะปล่อยวางได้แล้ว ปล่อยวางและ คิดที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณได้ แล้วมองไปข้างหน้าใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะคะ ที่คุณสามารถที่จะก้าวข้าม เหตุสะเทือนใจ ก้าวข้ามความทุกข์ระทมขมขื่นในใจในอดีตผ่านไปได้ อดีตมันทุกข์ระทมขมขื่นเนาะ ถามว่าแม่หมอมีไหมในสิ่งที่เป็นความทุกข์ในใจแล้วมันค้างอยู่ในใจอ่ะ มีเหมือนคุณนั่นแหละ แต่บางครั้งเราก็ต้องเก็บเอาไว้ส่วนหนึ่ง ไอ้ที่ทุกข์ก็เก็บไว้ส่วนหนึ่ง มองไปข้างหน้าก็ส่วนหนึ่ง การกระทำในปัจจุบันก็คืออย่างหนึ่งเนาะ เราต้องอยู่กับปัจจุบันเพื่อทำปัจจุบันเพื่อมองไปข้างหน้าเริ่มชีวิตใหม่เนาะ คุณอาจจะมีความพลาดพลั้ง มีความผิดหวัง ในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่น่ะ แต่ถามว่าในชีวิตเนี้ย <coughs> คุณมีเกณฑ์จะได้เจอครอบครัวใหม่ที่ดีไหม ได้เจอสภาวะแวดล้อมใหม่ที่ดีไหมได้เจอคนที่จริงใจกับคุณไหมในวันข้างหน้านับจากนี้ไปอ่ะมีอยู่แล้วล่ะค่ะคุณก็มองดูสิ5ถ้วย3ถ้วยที่มันล้มลงไปมันคืออดีตมันคือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งสิ่งหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งที่มันจบผ่านมาแล้ว แต่ในปัจจุบันคุณยังมี2ถ้วยเหลืออยู่เห็นป่ะ2ถ้วยเนี้ยคือสิ่งดีๆคือชีวิตใหม่คือสภาวะแวดล้อมใหม่ สถานที่ใหม่ๆคนใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆที่ดีๆเนี่ย ที่รอคุณอยู่อะค่ะเขาแค่ให้คุณเนี่ยหันหลังกลับมามองบ้าง ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเลือกที่จะไม่มองอาจจะเลือกที่จะขังจิตตัวเองอยู่กับความทุกข์อยู่กับความเศร้าอยู่กับความผิดหวัง แต่ในวันนี้ The Judgment นะมันบ่งบอกว่าคุณ เลือกที่จะวางมันได้แล้วคุณตัดสินใจที่จะเริ่มชีวิตใหม่ The Fool กับ <coughs> Page of Wands แล้วมันก็เป็นจังหวะที่ดีสำหรับคุณนะคะที่คุณจะสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้คุณปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ก่อนหน้านั้นคุณขังตัวเองอยู่ในกรงมืด อยู่ในกรงมืดวันนี้คุณปลดปล่อยตัวเองคุณออกจากกรงมืดนั้นแล้วออกมาหาแสงสว่างออกมาหาชีวิตใหม่ออกมาท่องโลกท่องชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง คุณอาจจะถูกกระทำถูกกักขังถูกเอาเปรียบถูกอะไรมาทำให้คุณรู้สึกอึดอัด หรืออาจจะแบบมีภาระที่ต้องดูแลครอบครัวบุตรหลานเยอะแยะไปหมดจนไม่สามารถที่จะมีชีวิตอิสระอะไรของตัวเองมันคือความขมขื่นอย่างหนึ่งนะ แต่ในเดือนพฤศจิกายนนี้เขาบอกว่าภาระหน้าที่ของคุณมันจบแล้ว คุณไม่ต้องทำแล้วล่ะค่ะจากนี้ไป The Fool คุณเริ่มชีวิตใหม่ของคุณได้เลยคุณอยากจะไปเที่ยวที่ไหนคุณอยากจะเดินทางไปไหนไปหาอะไรให้กับตัวเองไปทำอะไรให้กับตัวเองมุ่งหน้าไปได้เลยค่ะ นะคะมันเป็นจังหวะของคุณเป็นชีวิตของคุณและมันสิ่งที่คุณเลือกแล้วและเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วยนะคะ <coughs> ภาระใดๆที่คุณรับผิดชอบคุณรับผิดชอบมาอย่างเต็มที่แล้วอย่างดีที่สุดแล้วมันก็เหมือนกับคนที่ <coughs> จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับคนที่ ถูกพิพากษาน่ะว่าเอ้ยหมดหน้าที่แล้วนะหมดบ่วงกรรมตรงนี้แล้วนะจากนี้ไปเนี่ยมองกลับหลังหันนะคะแล้วก็เดินหน้า เริ่มชีวิตใหม่อย่างสุขสันต์นะคะก็คนเหมือนกับคนตายแล้วเกิดใหม่แม่หมอมองแบบนี้นะคะ ตายจากบ่วงกรรมตายจากความทุกข์ตายจากความอึดอัด ตายจากชีวิตที่มันมีแต่ ความทุกข์ระทมขมขื่นนะแล้วเริ่มชีวิตใหม่เหมือนคนเกิดใหม่นะคะได้อิสรภาพใหม่ได้ชีวิตใหม่นะในเดือนนี้ คุณอาจจะถ้าคุณยังเป็นวัยกลางคนนะคุณก็อาจจะไปหางานทำหาคอร์สเรียนออนไลน์หาอะไรทำให้กับชีวิตหรืออาจจะออกเดินทางท่องเที่ยวถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเดินทางก็ไปท่องเที่ยวที่นู่นที่นี่ที่นั่นถ้าคุณชอบเกี่ยวกับพวกศิลปินอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตศิลปินของคุณได้โดยการ สร้างตัวตนของตัวเองนะคะบนโลกโซเชียลขึ้นมาเพื่อให้คนรู้จักตัวตนของคุณนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของชีวิตคุณนะคะสามารถที่จะทำได้เลยนะ The Moon เนี่ย8เหรียญเห็นไหมคะ <coughs> 6ไม้เท้า <coughs> The World มันเป็นช่วงเวลาที่อย่างที่บอกค่ะจบวิบากกรรมของคุณแล้วค่ะไม่ต้องทุกข์ ไม่ต้องระทมขมขื่นไม่ต้องอึดอัด ไม่ต้องเศร้าสร้อยไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องอะไรแล้วมันจบตรงนั้นไปแล้วแล้วคุณก็ได้ ถ้าความผิดพลาดนั้นมันเกิดจากตัวคุณเอง คุณก็ได้รับโทษทัณฑ์ไปเรียบร้อยแล้ว ในวันนี้พิพากษาคุณแล้วนะคะคุณได้รับโทษทัณฑ์ไปเรียบร้อยแล้วคุณได้รับอิสรภาพแล้ว ได้ชีวิตใหม่แล้วได้เกิดใหม่แล้วอยากทำอะไรก็ทำได้เลยนะคะ ธุรกิจการงานของคุณเนี่ยถ้าคุณอยากจะทำอะไรถ้าก่อนหน้านั้นคุณไปเจอกับการทำอะไรผิดพลาดแล้วธุรกิจมันล้มอ่ะ มันล้มไป หรือโดนภัยพิบัติภัยธรรมชาติอะไรก็ไม่รู้มันล้มไปหรือโดนคุณไสยมนต์ดำโดนคนกลั่นแกล้งจนธุรกิจมันล้มไป อะไรที่มันล้มมันก็ล้มอ่ะตอนคุณเกิดมาคุณก็เกิดมาแต่ตัวกับบุญและกรรมของคุณคุณก็ไม่ได้หอบสมบัติหอบบ้านหอบเงินหอบทองติดตัวคุณมาด้วยถูกป่ะ ดังนั้นอะไรเสียก็ปล่อยมันเสียไปแล้วก็เริ่มต้นสร้างใหม่นะคะเพราะว่า ธุรกิจที่คุณกำลังจะเริ่มทำในเดือนนี้ หรือทำมาสักพักหนึ่งแล้วก็แล้วแต่นะให้คุณเร่งทำต่อไปนะคะ8เหรียญขยันทำไปเลยค่ะไม่ต้องไปสนใจอะไรแล้วสนใจตัววันนี้ปัจจุบันนี้ทำให้ดีที่สุดแล้วเงินทองมันจะเข้ามารัวๆๆเลยเห็นไหม การงานของคุณนะคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะได้รับการโปรโมทหรือมีการขยายสาขาหรือการงานของคุณนะอาจจะ เขาเรียกว่าโด่งดังอ่ะไปทั่วโลกได้อ่ะ แล้วมันจะสร้างเม็ดเงินให้คุณแบบชนิดที่ว่าเก็บเงินไม่หวาดไม่ไหวเนี่ยเงินเยอะมากส่วนใครรับราชการก่อนหน้านั้นไม่เคยสอบอะไรติดเลยนะ เดือนนี้นะปีนี้นะแม่บอกว่าอาจจะสอบติดนะคะลองไปสอบอีกครั้งหนึ่งนะคุณมีเกณฑ์ที่จะสอบได้ได้บรรจุได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการโยกย้ายงานไปอยู่ในที่ที่มันสภาวะแวดล้อมที่มันดีดีอะค่ะไม่ใช่สภาวะแวดล้อมที่ตามเต็มไปด้วยคนที่มีแต่กิเลสและมารอะคุณจะย้ายไปอยู่ในสถานที่ที่ ชุมชนที่มันมีความเจริญมีความศิวิไลซ์คนมีความมีอารยธรรมมี จิตที่สูงอะค่ะ สถานที่คุณอดีตที่คุณเคยอยู่มา อาจจะไปเจอแหล่งที่คนแบบ จิตมันไม่ได้สูงสักเท่าไหร่นะ มันก็เลยมีแต่ความทุกข์และความขมขื่น แต่เมื่อคุณย้ายไปอยู่ในอีกที่หนึ่งเนี่ย ชีวิตคุณจะไปเจอกับ ความรุ่งเรืองความศิวิไลสิ่งใหม่ๆอีกมากมายนะคะพูดง่ายๆว่ามันจะทำให้คุณได้เปลี่ยนชีวิตไปอีกโลกหนึ่งเลยอ่ะอีกแบบหนึ่งเลยก็ได้นะ ไม่ใช่แบบเดิมๆที่คุณเคยเป็นน่ะ ดังนั้นถ้าเกิดการงานมีการเลื่อนขั้นมีการปรับเปลี่ยนงานแล้วคุณต้องโยกย้ายไปต่างถิ่นก็ไปเลยค่ะคุณได้เจอชีวิตใหม่สภาวะแวดล้อมใหม่ที่ดีดีนะคะไม่ใช่มีแต่ความกดดันความอิจฉาหมั่นไส้กันด้วย ส่วนธุรกิจอะไรที่มันล้มไปลุกขึ้นมาสร้างใหม่เลยนะคะ โดยเฉพาะการทำอะไรที่เป็นบนโลกโซเชียลนะคะทำอะไรก็ได้ที่มัน จะได้แสดงผลงานแสดงตัวตนแสดงสินค้าของคุณกระจายไปสู่รอบโลกได้ อะไรที่มันจะกระจายไปสู่รอบโลกได้ด้วยกล้องใบเดียวอ่ะ ก็ไม่ใช่กล้องใบเดียวกล้องเครื่องเดียวด้วยมือถือเครื่องเดียวอ่ะก็โซเชียลไงถูกป่ะ TikTok อ่ะเป็นอะไรที่ดังที่สุดในเวลานี้หาเงินได้ง่ายที่สุดเลยหาเงินได้เยอะด้วยเยอะกว่า YouTube อีก YouTube อีกปิดกั้นเยอะ คุณก็เนี่ยลองมาตรงทำธุรกิจ อะไรที่เป็นโลกออนไลน์ดูนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม เงินดี <coughs> ขออภัยค่ะ เงินดีเงินดีแต่อย่างที่บอกว่า <coughs> สิ่งดีๆมันจะมาหาคุณได้ต่อเมื่อคุณลุกขึ้นมา สร้างชีวิตใหม่ สร้างตัวเองขึ้นมาใหม่นะคะจบคนเก่าๆที่มันไม่ได้เรื่องไม่เอาไหนที่มันอ่อนแอที่มันท้อแท้ที่มัน ไม่กล้าตัดสินใจที่มันจมปักอยู่แต่ความทุกข์อ่ะจบไปนะคะเอาคนนั้นอ่ะทิ้งออกไปแล้วสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่เป็นตัวตนที่แบบ ละล้าที่มันสุขที่มันสดชื่นที่มันมองไปข้างหน้าลุกขึ้นมา take action ลุกขึ้นมาทำงานทำธุรกิจใหม่นะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ อย่างชนิดที่ว่าคุณไม่คาดฝันเลยแหละ เงินจะเข้ามาแบบชนิดที่ว่า แม่หมอมองว่าขั้นต่ำเดือนเดือนหนึ่ง 6-7 หมื่นถึงหลักแสนได้สบายสบายเลย ซึ่งมันอาจจะได้มากกว่านั้นอีกไง เพราะว่า8เหรียญนะมันเป็นอะไรที่ตอกเงินตอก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 เนี่ยแต่ยังไงก็อย่ามัวแต่หาเงินนะคะเพราะเงินมันเยอะคุณก็ยังไงก็หาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ ต่อดีกว่าเป็นจุดสตาร์ทชีวิตใหม่ที่ดีอ่ะเหมือนคนเรากำลังจะ เริ่มวิ่งอ่ะเริ่มวิ่งอ่ะ คุณก็เริ่มจากตรงนั้นนะคะ8ไม้เท้าจะทำอะไรก็รีบทำ ทำอะไรก็รีบทำ ชื่อเสียงความสำเร็จเงินทองทุกอย่างเนี่ย จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเกินคาดหมายเลยนะคะถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์คุณจะมีชื่อเสียงที่โด่งดังมีคนติดตามเยอะมากแบบไวมากใช้เวลาไม่นาน ถ้าคุณขายสินค้าบนโลกโซเชียลจะมีคน สนใจสินค้าคุณชนิดที่ว่าคุณสั่งผลิตสินค้ากันแทบจะไม่ทันเลยแหละค่ะแพ็คสินค้ากันแทบจะไม่ทันเลยนะคะ อ่าฮะเป็นนับว่าเป็นนิมิตที่ดีKnight of Wands คุณมีเกณฑ์อย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์อาจจะได้เดินทางไปทำงานที่ใหม่เดินทางไปอยู่สถานที่ใหม่หมายถึงเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนเพื่อไปเจรจาธุรกิจ สร้างธุรกิจใหม่หรือทำงานที่ใหม่นะคะล้วนแล้วแต่ดีสำหรับคุณแต่เขาบอกว่าให้รีบทำจะทำอะไรให้รีบทำนะคะอย่ามัวแต่เศร้าสร้อยคอตกนะคะ The Devil หลายๆคนน่ะ อาจจะเคยถูกโกงมา โกงเงินหมดเนื้อหมดตัวเนาะ ก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ หลายๆคนอาจจะโดนคุณไสยมนต์ดำมาทำให้ชีวิตคุณย่ำแย่ ถูกไหมคะ ถ้าเรื่องอิทธิพลคุณไสยมนต์ดำนี่มันเป็นเรื่องวิบากกรรมตั้งแต่อดีตชาติด้วย บวกกับยุคนี้เป็นยุคที่คุณไสยโคตรจะเยอะนะคะ หากันได้ง่ายมาก คนทำกันเยอะมาก แต่เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่คุณจะได้จบสิ้นในเรื่องของวิบากกรรมเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำนะคะ แล้วได้เริ่มชีวิตใหม่ ถ้าตรงนั้นมันมีแต่คนที่มันไม่ดีจิตไม่ดีก็อย่าไปอยู่ตรงนั้น เราเลือกที่จะไปอยู่กลุ่มคนที่มันดี จิตที่มันดี จิตที่มันบริสุทธิ์ จิตที่มันมีคุณธรรมเราเลือกที่จะอยู่ตรงนั้นได้ เพราะมันไม่มีใครมามัดแข้งมัดขาคุณนะคุณก้าวออกมาได้เนี่ยเดี๋ยวตัวคุณออกมาได้เลยค่ะ บางทีธุรกิจอะไรที่คุณทำคุณอาจจะโดนคนใกล้ตัวเนี่ยหลอก ได้ ดังนั้น อดีตถ้ามันเคยเป็นอย่างนี้ก็เอาไว้เป็นบทเรียนสำหรับ ปัจจุบันและอนาคตว่าเอ้ยคุณจะไม่เชื่อใครง่ายๆอีก คุณจะไม่ไปร่วมลงทุนกับใครง่ายๆอีก ถ้าจะทำอะไรเนี่ย8เหรียญทำด้วยตัวคุณเองเลยค่ะ ยังไงยังไงมันก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม แล้วเดือนพฤศจิกาเนี่ยเหมาะแล้วที่คุณจะเริ่มต้นชีวิตตัวเองใหม่ เริ่มทำธุรกิจใหม่ เริ่มชีวิต เริ่มกระปี้กระเป๋าอ่ะเริ่มความสดใสในตัวเองใหม่นะคะ นะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเดือนเนี้ยแม่บอกว่าถ้าคุณเปิด YouTube หรือขายสินค้า เริ่มหน้าเดือนนี้ไม่เกินสิ้นปีเนี้ย รับรองว่าตลาดติด หรือชื่อเสียงยูทูบเบอร์เนี่ยเริ่มดังเลยค่ะ และปีหน้าเนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จแบบงดงามเลย ลองดูนะคะไพ่บอกว่ามีมันก็คือมี ฮะ Queen of Cup อีกสัก 2-3 ใบแล้วกันเนาะQueen of Wands นะคะ อุ้ย1เหรียญมา9ไม้เท้า คุณมีเกณฑ์ถ้าคุณทำธุรกิจอย่างที่แม่หมอบอกอะ เนี่ย8เหรียญ8ไม้เท้า1เหรียญอะคุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนจากธุรกิจจากสิ่งที่คุณทำซึ่ง คุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จไหมสินค้าที่คุณโปรโมทขายไปอะมันจะได้รับการตอบรับไหมแต่มันจะดีเกินคาดอะชนิดที่ว่าเกินคาดได้เป็นเงินก้อนใหญ่มาเลยก็ได้นะคะ งานใดๆที่คุณทำเตรียมรับเงินก้อนใหญ่หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้ โชคไม่คาดฝันจากการเสี่ยงโชคได้นะคะทำให้คุณมีเงินก้อนในการร่วมลงทุนทำธุรกิจใหม่ได้ด้วยนะคะเอาเป็นว่าการเงินการงานในเดือนนี้จัดเต็มเลยนะคะแต่ในเรื่องของความรัก อาจจะไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าความรักมีเข้ามาในเดือนนี้แม่หมอก็อาจจะยังไม่แนะนำเพราะว่าอาจจะเป็นลักษณะเข้ามา ไม่ได้ประสงค์ดีกับคุณสักเท่าไหร่นะคะระวังการเป็นเมียน้อยเมียเก็บการถูกหลอกถูกลวงหรือการเข้ามาเพื่อเอาผลประโยชน์กับคุณและถ้าเดือนนี้ มีใครชวนคุณไปลงทุนอะไรเนี่ยแม่หมอแนะนำว่าให้คุณลงทุนเองจะดีกว่านะคะทำเองอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรใครๆเพราะดูแล้วมันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีกับคุณนะคะระมัดระวังการคนที่เจตนามาเอาเปรียบมาโกงคุณได้นะคะ เขาเรียกว่า ถ้าเราเคยมีประสบการณ์มาเราก็อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะคะ เดือนนี้เอาเป็นว่าเป็นเดือนแห่งการได้เริ่มสตาร์ทชีวิตใหม่ การงานประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะคะ <coughs> การเงินนี่สุดปังเลยค่ะ ได้เงินก้อนใหญ่จากธุรกิจการงานหรือจากโชคลาภที่ไม่คาดฝันนะคะ มีเกณฑ์จบสิ้นวิบากกรรมในอดีต จบสิ้นความเศร้าสร้อย จบสิ้นสิ่งที่ไม่ดีในอดีตนะคะ เหมือนล้างชีวิตล้างหน้าไพ่ใหม่ยังไงอย่างนั้นนะคะ ก็เริ่มชีวิตใหม่ด้วยความสดใสด้วยความสดชื่นนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นแล้วเงินทองและสิ่งดีๆจะมาหาคุณเองนะคะ ก็ตามนี้นะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ